จะเห็นว่าในประกาศของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็จะให้ข้อมูลที่เป็นภาพรวมนะครับ และก็ในรายละเอียดที่ว่าแต่ละพื้นที่แต่ละโรงเรียนเนี่ย มีบริบทมีสถานการณ์หรือว่าเงื่อนไขที่ต่างกันไปเนี่ยก็อาจจะมีรายละเอียดต่างกันนะครับ อาจจะไม่ได้ปฏิบัติเหมือนกันทั้งหมดอย่างโรงเรียนในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็อาจจะมีนักเรียนที่ภูมิลำเนาอยู่สมุทรสาครจะดำเนินการอย่างไร เดี๋ยวในรายละเอียดผมคิดว่าถ้าข้อพิจารณาเนี้ยผ่านนะครับศบคใหญ่นะครับ ก็จะคงมีรายละเอียดตรงนี้ตอบออกมา แต่ถ้าทางหลักวิชาการแล้วเนี่ยการที่จะมีคนเคลื่อนออกมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ยถือว่า เป็นเรื่องที่ต้องมีความระมัดระวังอย่างยิ่ง ถ้ามีทางเลือกในการจัดการเรียนนะครับที่ไม่ต้องเดินทางออกมานะครับ ก็จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขในเรื่องของ บางโรงเรียนเมื่อจะต้องจัดเป็นการเรียน2ระบบอาจจะตัดสินใจในแง่ที่ ทำให้เหมือนกันก็อาจจะยังไม่เปิดก็ได้ทั้งที่เป็นพื้นที่ที่ อาจจะไม่ใช่กำหนดว่าต้องปิดนะครับ ก็เป็นทางเลือกที่จะต้องมาดูประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อของแต่ละจังหวัด หรือว่าของกทมประกอบด้วย แล้วก็ในหน่วยงานที่บังคับบัญชาเนี่ยก็ต้องมีการ ปรึกษาหารือกัน ว่าทางปฏิบัติของโรงเรียนแต่ละแห่งอาจจะมีรายละเอียดบางข้อที่มันแตกต่างกันไป